จะมีจาระบีล้อด้วยนะ60,000 กิโลเมตรใช้ระยะเวลาประมาณ2 วันนะคะรอบหน้าหาเวลาเข้ามาช่วงเวลาประมาณกลางๆอาทิตย์อะค่ะรถน้อยมันจะได้เร็วหน่อยนะคะ
ครับ จระบีรอ2 วันเลยนะ
ใช่ค่ะพี่ถอดล้อทุกล้อค่ะเปลี่ยนจาระบีล้างลูกปืนใหม่ทั้ง
สวัสดีครับวันนี้เราเอารถมา เข้าระยะเช็คนะครับเข้าศูนย์นะครับเช็คระยะนะครับเข้าระยะเช็คเข้าศูนย์เช็คระยะ 40,000 โลนะครับ
Wow.
วันนี้เข้าศูนย์ เช็คระยะ 40,000 โลโอ้โห36ของเท่เลย จอดอยู่นี่ สักวันหนึ่งจะเป็นของเรา เช็คระยะ ซ้ายเหรอ
เพราะว่าเลยนะคะลูกค้ารอบนี้มันมีปัญหา
โอเคตามนั้นเลย
อย่างเดียวแล้วว่าเขามาแจ้งเรื่องนี้อย่างเดียว
พัดสอน 98 ขนส่งนะคะ
ถ่ายน้ำมันเครื่องด้วย
ครับ
ถ่ายน้ำมันเครื่องด้วยใช่ไหม
พี่ชื่อคุณสุริยาหรือเปล่าคะ
ใช่ครับ
แน่นอนลูกค้า
เบอร์โทรเป็นเบอร์
ครับ
แน่นอนควรทำเลยไม่งั้นมีผล ลามไปอย่างอื่น
จอดแช่น้ำแช่
บอลติดไหม
ไม่ติดก็ได้พี่
ไม่ติดก็ได้
อะไรนะพี่ไม่เดี๋ยวผมมาแก้ที่หลังได้พี่ไม่เป็นไร อันนี้ชื่อพี่เลยใช่ไหมพี่
แมนลบ
เบอร์ติดต่อก็เบอร์นี้ใช่ไหมพี่
พี่เดินลบไม่โต
851193881นะครับ
จ้ะ
โอเคเดี๋ยวตรวจมา
อันนี้ไม่5 6 7นี่ของพี่อยู่รอรับไหมครับพี่
กี่ชั่วโมง
ก็ประมาณ2 ชั่วโมงพี่รวมรับรถ
ได้
เริ่มได้
มีรถ
ใช้ในการตั้งวาล์วด้วย แต่ถ้าพี่ทำแบบน่าจะเสร็จเย็นเย็นหน่อย3 โมง 4 โมงอะพี่
ของพี่จะเป็นรอบ 40,000 กิโลเมตรนะ
อืม
แต่ถ้าพี่ยังไม่
คะรอบนี้
ครับ
สะดวกทำก็
ตามรอบเลยนะคะลูกค้าที่ทางตีเพชรเขากำหนดมาให้เนาะ
รอบหน้าหรือว่าหาเวลาเข้ามาอีกทีหนึ่งก็ได้
จะเป็นการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องกรองน้ำมันเครื่องนะคะเปลี่ยนกรองเชื้อเพลิงกรองดักน้ำอัดจาระบีช่วงล่างทุก
แล้วมันมีอะไรเพิ่มไอ้ มีกองอะไรอีก ที่ว่า
ไม่มีแล้วพี่
จุดค่ะ มีเปลี่ยนน้ำมันเกียร์น้ำมันเฟืองท้าย
อ๋อมัน
ใช่มีแค่น้ำมันเครื่องกรองเครื่องแล้วก็ตั้งวาล์ว
กับตั้งวาล์วนะคะลูกค้าแล้วก็ตรวจเช็คตรวจสอบสภาพทั่วไปเนาะ
ตั้งวาล์ว
เพิ่ม
ใช่
อัจจระบีห่างด้วยพอดีเอาห่างมา
คือ 60,000โลต้องตั้งครั้งหนึ่งเหรอ
ใช่ใช่อันนี้คือผม
ได้ค่ะ
list รายการตามรอบ 60,000โล
หางหนูอาจจะต้องเปิดจ็อบแยกเป็นจ็อบหาง
มันเฉพาะเครื่อง3,000หรือว่าทุก
ต่างหากนะคะ
เครื่อง
ยี่ห้อของ
หางจะอยู่
สามเครื่อง
อีซู
ที่ประมาณ 400 กว่าบาทถ้ารวมค่าแรงค่าไหลแล้วนะคะพี่แจ้งคร่าวๆให้ก่อน
3,000 ครับพี่ ถ้าตัวใหม่นะปี 2020 ขึ้นมาเครื่อง 3,000ต้องตั้งวาล์วเหมือนกันพี่ ใช่
ไม่แล้วเราขับน้ำอืดๆมันเกี่ยวไหม
ตัวหัวใช้ ส่วนลดอะไรได้บ้างไหม
อะไรนะพี่
เวลาเราขับน้ำมันอืดๆอะเวลา
ตัวหัวอันนี้หักส่วนลดเรียบร้อยแล้ว
มัน
ออกตัว
ค่ะพี่เดี๋ยวหนูจะแจ้งให้สักครู่นะ
ไม่น่าเกี่ยวกันพี่ส่วนมากถ้าตั้งวาล์วอ่ะมันจะเริ่มมีเสียงเพจหรือว่าเสียงอะไรเงี้ยในการตั้งวาล์ว
มันจะส่ง
พี่จะทำ
ทำเรื่องส่งมอบรถเสร็จแล้วนะครับแล้วก็ ทั้งหมดเขาประเมินไว้ประมาณ 7,000 กว่าบาทนะเช็คระยะ 40,000 กิโล แล้วก็แวะมาดูเจ้า36นิดนึงครับ ไม่มีอะไรเปลี่ยนเลยนะ แค่ไฟหน้าชุดไฟหน้าที่เห็นว่าแตกต่าง ที่เหลือก็เหมือนเดิมหมดเลย แต่ว่ามันเป็นสเปคที่มันโอเคอยู่แล้วเลยไม่ต้องปรับปรุงหรือเปล่า หัวเก๋งหัวอะไรเหมือนเดิมหมดทุกอย่างนะครับ ก็เขาโทรไปให้มารับรถตั้งแต่วันอาทิตย์นะเพราะว่าเรามีคิวจองคิวก่อนแล้วตอน 10 โมงวันอาทิตย์เนาะ นะครับแล้วเราก็มาเข้า วันอาทิตย์ตอนเช้านะครับแล้วก็ตอนนี้เขาก็โทรไปเรียกเราก็เลยบอกว่าฝากจอดไว้ก่อนเดี๋ยววันจันทร์ค่อยมารับนะครับ
ติดต่อเลยครับพี่
มารับรถครับ
รับรถใช่ไหมครับเดี๋ยวจอดส่งตรงบันไดได้เลยนะครับ
ครับ จะตรงไหนนะ บันไดไหน
ตั้งวาแล้วก็อัดจาระบีนะคะลูกค้า
ครับ
มีรถจอดอยู่ข้างหลังกำลังให้ช่างเขาขับมาให้ข้างหลังเลยนะคะ อันนี้จะเป็นในส่วนของหัวเนาะของหัวค่าใช้จ่ายจะอยู่ที่ 7,273 บาท86
620ก่อนภาษี
สตางค์นะคะลูกค้าเซ็นด้านนี้หนึ่งที่ได้เลยค่ะ นี่จะเป็นในส่วนของหางพ่วงนะคะลูกค้า อัดจาระบีช่วงล่างจะอยู่ที่ประมาณ482 บาทค่ะยอดนี้ด้านนี้เซ็นด้านนี้ที่นึงค่ะ รบกวนเซ็น3ทีนะคะพี่ด้านนี้ด้านนี้แล้วก็ด้านนี้ค่ะ นี่เป็นจ็อบที่หนูเปิดตอนที่ลูกค้าไม่อยู่เซ็นด้านนี้ที่นึง ลูกค้าชำระเองหรือว่าบริษัทโอนยอดคะ
ชำระเองครับ
ชำระเองเนาะเดี๋ยวแค่
เป็นสแกน
ได้ค่ะ
ผมอยากให้ตรวจเติม
รอบหน้านะคะ จะมีจาระบีล้อด้วยนะ 60,000 กิโลเมตรใช้ระยะเวลาประมาณ 2 วันนะคะรอบหน้าค่ะเวลาเข้ามาช่วงเวลาประมาณกลางๆอาทิตย์อะค่ะรถน้อยมันจะได้เร็วหน่อยนะคะ
ครับ จระบีรอ2 วันเลยล่ะ
ใช่ค่ะพี่ถอดล้อทุกล้อค่ะเปลี่ยนจาระบีล้างลูกปืนใหม่ทั้งหมดนะคะทุกล้อเนาะจะมีเปลี่ยนน้ำมันเครื่องน้ำมัน
ครับ
power จาระบีลูกปืนล้ออัดจาระบีช่วงล่างกรองเชื้อเพลิงกรองหนักน้ำตามรอบตามบัตรนัดนะ
ครับ
วันเวลาดูตามตรงนี้ได้เลยเดี๋ยวแขวนไว้ให้หน้ารถค่ะ
ครับ
เดี๋ยวลูกค้าเชิญเคาน์เตอร์แคชเชียร์ได้เลยนะคะ
ครับ นี่แหละครับบัตร
ใช่จ้ะ
รวมให้หน่อยได้ไหมมันเป็นหัวหัก
พี่จะเอายอดรวมเลยใช่ไหม
สแกนรวมเลยก็ได้ครับ
โอเคสักครู่นะ พี่เอาตามนี้นะ
อันนี้คือรวมแล้ว
ใช่จ้ะรวมหัวหารตอนนี้พี่กรอกข้อมูลนะรุ่นรับของรางวัลจ้ะ
อันนี้บัญชีนี้ถูกต้องไหม
ถูกต้องจ้ะ
เรียบร้อย
พี่ลองไปเสร็จสักครู่นะ
ครับผม
พี่ใส่กล่องอันนี้ได้เลย
ฮัลโหลครับครับ ครับ ครับอยู่ในห้องไอ้พูด ครับ ครับจระบี รอบนี้อัด <laughs> เพราะว่ารอบนี้เราสั่ง เอาส่งผมมา
คะ
ยัง ไม่ได้เลย ผมออกได้เลยไหมครับ
ออกได้เลยค่ะให้หลักฐานเราพอเลยนะคะ
ครับ ขอบคุณครับ ก็ล้างให้ประมาณหนึ่ง ก็ประมาณนั้นแหละกับการล้างของเขา จาระบี ก็อาจจาระบีก็เรา ตำหนิไปรอบที่แล้วรอบนี้ก็ดีขึ้นนะครับ รอบที่แล้วอัดไม่ทั่วจุด รอบนี้ก็ ถือว่าอัดดีขึ้นเดี๋ยวสรุปค่าใช้จ่าย ให้ โอ้ย <coughs> จะมีกองอะไรวะนะ
เทเลเทคสวัสดีค่ะ
นี่ก็จะเป็น ระยะเขา แล้วค่อยไปว่ากันระยะต่อไป 60,000 โอ้โห คาร์ด ทำไมมันคาร์ดมันกระโดดขึ้นเหรอเขาน่าจะตั้งคาร์ดใหม่หรือว่า เขาตั้งแค่วาล์ว ก็ล้างให้ใน ระดับหนึ่งนะครับก็ไม่ได้
ก่อนการเดินทาง
สะอาด
กรุณารูดใบขับขี่ด้วยค่ะ
แต่มันเป็นการล้างบริการฟรีเนาะเราก็เอาตามนั้นแหละ นะครับ ความสะอาดไม่ได้ เดี๋ยวเรามาสรุปราคา ค่าซ่อมนะครับให้อีกทีหนึ่งท้ายคลิปนะ ก็วันนี้หมดไป 7,000 กว่าใช่ไหม สแกนไป 7,000 กว่า โอ้ เพราะว่ารถมัน ออกตัวแล้วมันกระตุกมากขึ้นมันผมไม่แน่ใจว่า แค่ถ่ายน้ำมันเครื่องเฉยๆเหรอหรือว่าเขาตั้งคาร์ดให้ด้วย ไม่แน่ใจ น่าจะตั้งคาร์ดให้ด้วยหรือเปล่า ผมว่าต้องมีการตั้งคาร์ดแหละแต่เขา เคส 40,000 โลเนี่ยเขามีการเปิดฝาวาล์วแล้วก็ตั้งวาล์วให้นะตามการสเปคของการดูแลของ Isuzu ครับ เราก็ไม่ค่อยได้จะมีโอกาสได้เข้าศูนย์สักเท่าไหร่นะครับคันนี้ก็ถือว่าเป็นคันแรกเลยที่ได้นำเจ้ารถบรรทุกนะครับ เข้าสู่เช็คระยะ ตามระยะเขาณช่วงนี้ก่อนนะครับและช่วงหน้าเห็นฝากไว้ว่า 60,000 โลนี้ต้องมีการล้างจาระบีลูกปืนล้อไอ้ล้างจาระบีลูกปืนล้อผมไม่ติดนะผมติดไอ้ล้างจาระบีลูกปืนล้อ2 วัน 2 วันเลยแหละ ล้อ6 ล้อเองนะ เดี๋ยวต้องถามเขาใหม่นะเดี๋ยวตอนเข้าเราค่อยถามเขาว่า มันทำวันเดียวไม่เสร็จหรอจาระบีลูกปืน6 ล้อมันก็แค่4 จุดเองนะมันไม่ใช่หัว10 ล้อ ล้างจาระบีลูกปืนล้อ2 วันเขาอาจจะประเมินคร่าวๆนะเดี๋ยวไปสรุปให้ที่ลาน อ่ะเราก็มาวิ่งงานเที่ยวแรกนะครับ ส่วนตัว หลังจากที่ถ่ายน้ำมันเครื่องส่วนตัวกรองตัวอะไรเงี้ยเขาก็จะฝากมาแบบนี้ฝากให้เรามาทิ้งหรือเปล่าไม่รู้นะทุกรอบนะครับเขาก็ไม่ได้ไปทิ้งให้นะครับเขาเหมือนว่าให้เราเห็นว่าอ๋อคือเขาเปลี่ยนจริงพวกกรองโซล่ากรองดักน้ำนะครับ ส่วนค่าใช้จ่ายทั้งหมดอย่างที่ผมบอกนะครับมี มัน 7,000 กว่าเนาะแยกเป็นอัจจารบีหางนะครับ480 บาทนะครับ แล้วก็ตัวหัวเนี่ยมีทำอะไรบ้างนะครับ ก็มีรวมทั้งหมด 9,700 นะครับ แล้วก็รับส่วนลดไป 3,000 นะครับ ก็จะเป็นส่วนลด หักส่วนลดหักภาษีหักอะไรอ่ะตัวหัวก็ 7,000 กว่าบาทนะครับ ประมาณนี้ จะมีค่าอะไรค่าอะไรตามเขาทำอะไรบ้างอย่างเคสตัว 40,000 โลตัวนี้นะครับ ก็มีทำ 40,000 โลตัวนี้มีทำ40,000 โลตัวนี้นะครับ มี ที่เราทำก็คือถ่ายน้ำมันเครื่องเปลี่ยนไส้กรองต่างๆนะครับ แล้วก็ เปลี่ยนน้ำมันเกียร์น้ำมันเฟืองท้ายนะครับ ทั้งหมด นะครับเขาบอกว่า 40,000 โลมันต้องเปลี่ยนนะครับ แล้วก็เปิดฝา วาล์วตั้งวาล์วแล้วมีค่าประกันวาล์วน่าจะประมาณ1,100นะครับมันก็เลยทำให้หมดค่าใช้จ่ายเยอะอย่างรอบที่แล้วเราหมดแค่ 2-3 พันนะเพราะเราถ่ายแค่น้ำมันเครื่อง ตัวนี้ก็จะมีเพิ่มน้ำมันเกียร์น้ำมันเฟืองท้ายเขาบอกว่าทุก 40,000 โลของอีซูต้องถ่ายนะครับ แล้วก็ถ้าจบจากเคสนี้แล้วนะครับ40,000 โลไปแล้วต่อไปมันก็จะเป็น 60,000 โล พอ 60,000 โลเนี่ย นี่ตามนี้เลย 60,000 โลก็จะมี เปลี่ยนน้ำมันเครื่องยนต์อะไรต่างๆ เฟืองท้ายไม่ต้องละน้ำมัน power นะครับ รอบ 60,000 โล แล้วที่สำคัญคือรอบ 60,000 โล เราต้องอัดจาระบีลูกปืนล้อซีลล้อพวกเนี้ยเขาบอกใช้เวลาประมาณ 2 วันนะครับ แล้วก็เปลี่ยนไส้กรองต่างๆ ประมาณนี้สำหรับใครที่ยังไม่รู้ในการเข้าระยะของ Isuzu นะครับ ของ Isuzu นะครับ ก็จะประมาณนี้กันแล้วกัน อันนี้จะเป็น6ล้อ FTR เนาะของ 36 ไม่รู้ของใครเป็นยังไงก็ลองมาแชร์ ความคิดเห็นแลกความคิดเห็นกันที่คอมเมนต์ก็แล้วกันนะครับ ของผมก็ประมาณนี้รอบนี้ 40,000 โลหมดไป 7,000 กว่าบาทกับการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเปลี่ยนไส้กรอง เพิ่มเติม 40,000 โลก็คือเปิดฝาตั้งวาล์วแล้วก็เปลี่ยนน้ำมันเกียร์น้ำมัน เฟืองท้าย นะจะประมาณนี้ก็คือเราเช็คตามระยะตามที่เขาแจ้งมาเราก็เช็คตามนั้นยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยถือว่าเป็นประโยชน์ก็ต้องขอบคุณ ถ้าไม่เป็นประโยชน์ไร้สาระก็ต้องกราบขออภัยแล้วก็หลายๆคนก็ยังถามอยู่พี่สุริยาน้ำยาขัดยางเป็นยังไงบ้างน้ำยาขัดยางผมขายดีมากนะครับเมื่อวานนี้ คือออกแบบ 20-30 ออเดอร์แล้วเราส่งทุกวันวันหนึ่ง2รอบนะครับเช้าเย็นส่งทุกวันวัน2รอบ แต่ว่าผมไม่ค่อยได้ทำโฆษณาลงถ้าใครสนใจก็พิมพ์ไปใน TikTok นะครับในตะกร้านะครับใน TikTok เจออยู่แล้วนะครับ น้ำยาขัดยางตราเทวดาตามนี้เลยนะครับ ขึ้นอยู่แล้วนะครับยังไงก็ขึ้นน้ำยาขัดยางเทวดาขายดีมากใน TikTok ในตอนนี้นะครับใครที่ยังไม่ได้สั่งลองไปใช้ก็ 1,000 ml 171 บาท เข้าไปเป็นลูกค้าตะกร้าใน TikTok เนี่ยบางคนสั่งได้แค่60 70 80 บาทเพื่อนๆก็จะได้น้ำยาฟองน้ำประมาณนี้ถ้าใครอยากได้สติกเกอร์ก็ พิมพ์มาก็จะแจกสติกเกอร์ไปสำหรับคลิปนี้สุริยาบรรทุกขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก็แล้วกันฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยสำหรับใครที่เพิ่งรับชมใหม่หรือมารับชมคลิปใหม่ๆเพิ่งมาดูใหม่ๆเพิ่งมารู้จักสุริยาบรรทุกใหม่ฝากกดติดตามไว้ด้วยเจอกันคลิปหน้าสุริยาบรรทุกสวัสดีครับ
ตอบแชทข่อยแน่หน้าบ่คือแม่ก็อย่าสิวิ่งหลายเน็ตหมดหรือบ่สบายแบตเสื่อมหรือ Wi-Fi มีปัญหา หรืออ้ายบ่รอคือจังณเดชน์จึงปฏิเสธอ้าย